Good morning ค่ะคุณลูกค้าค่ะ <laughs> Good morning ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงนะคะ คือนะนอนไม่หลับเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแบบ ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง นะคะ เนื่องด้วยผ้าห่มนะคะ แล้วก็ อาการนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีอาการนิดนึงนะคะ แล้วก็ โอเคนะคะ เช้าแล้วอ้ายแสง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้นะคะ เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลย
ดูนะคะว่าวันนี้เราจะ มีอะไรมาให้กินนะคะ วันนี้ ไข่เจียวนะคะ ผัดซีอิ๊ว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  กินข้าวกันค่ะ
ค่ะตื่นมาเช้านี้นะคะ ก็มี อาการนะคะ ก็แค่ไอเนาะแล้วก็เมื่อคืนที่แบบร้อนๆประมาณนั้นนะคะ แล้วก็พอตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะต้องวัดไข้ก่อนนะคะ ก่อนกินข้าว นะคะ วัดไข้ตัวนี้นะคะ คุณหมอเขาก็จะให้มาแล้วก็กดปึ๊บ เหน็บจักแร้เลยค่ะ แล้วก็ตัววัดออกซิเจนนะคะ ต้องวัดส่งทุกวันนะคะ ตอนเช้าจริงๆแล้วคุณหมอก็ให้ส่งแต่เช้าแหละ แต่ว่าเราตื่นมาก็9 โมงแล้วนะ <laughs> ก็เลยนะคะ ตามไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ถ่ายรูปค่ะ แล้วก็ส่งไปให้คุณหมอค่ะ เขาก็จะมีไลน์นะคะที่สำหรับ โรงพยาบาลนะคะ นี่ร้องแล้วนะคะ นี่ออกซิเจนเมย์นะคะ 98 นะคะ ถ้าอยู่ระหว่าง 98 99 100 อะไรเงี้ย ก็ถือว่าออกซิเจนค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกซิเจนเราเนี่ยมันต่ำกว่านี้นะคะ ก็แจ้งคุณหมอให้ทราบประมาณ 95 อย่างเงี้ย ก็ควรระมัดระวังแล้วนะคะ ก็ต้องดูอาการด้วยนะคะ 98 โอเค แล้วก็ตัวนี้นะคะ วัดอุณหภูมิได้ 34.9 นะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปนะคะ บางคนตกใจว่าเฮ้ยวัดได้ประมาณนี้นะคะ จะค่อนข้างที่จะเย็นหรือเปล่านะคะ ก็ เข้าไปดูได้นะคะใน Google เนาะ มันก็จะมีบอกนะคะว่าสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าจิ้มตรงนี้นะคะ ประมาณ 34.9 เนี่ยก็คือปกตินะคะ ไม่ได้หนาวไม่ได้แต่ว่าถ้าโอเวอร์กว่านี้นะคะ มันก็จะขึ้นว่า high นะคะ ก็คือร้อนมากอะไรแบบนี้นะคะ 94.9 ก็โอเคนะคะ แล้วทีนี้เราก็ส่งไปในไลน์นะคะของ Hospital นะคะ ที่ดูแล ของ Hospital นี้อยู่นะคะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปส่งนะคะ แล้วเราก็กินข้าวกันค่ะ นั่งกินชาร้อนนะคะ ตอนแรกจะกินกาแฟแต่ว่ากลัวว่าจะ ไม่ได้พักผ่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เราต้องการที่จะมาพักผ่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากกินกาแฟนะคะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นกินชาแทนอะไรอย่างเงี้ย แบบกินน้ำร้อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ควันคือที่นี่นะคะ เราก็สั่งได้นะคะ เซเว่นเดลิเวอรี่ หรือว่าเราอยากกินอะไรเนี่ย เขาก็จะมาส่งให้ข้างล่างตึกใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคนเนี่ย เอาขึ้นมาให้เรานะคะ แล้วก็วางไว้ที่หน้าห้องนะคะ เหมือนที่วางข้าวเมื่อเช้านี้เลยนะคะ แล้วก็ เราก็สามารถที่จะ จ่ายออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันเนาะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่รู้นะว่าสั่งออนไลน์ยังไงก็ย้อนไปดูคลิปเมย์ได้นะคะ <laughs> ออนไลน์ที่เซเว่นเนาะ โอเค เดี๋ยวต่อไปนะคะ ก็อาจจะคิดว่าอาจจะมีเคลียร์งานนิดนึง เพราะว่าเมย์เอาแล็ปท็อปมาด้วยนะคะ ก็อาจจะ มีเคลียร์งานนะคะ แล้วก็มีเรียนออนไลน์ ค่ะ
4,000นี้มาจากไหนคะ cash flow ปีที่2บวกด้วยทราบของอีก2,000นะคะกลายเป็น4,000แต่ถ้าเราหยุดใช้ตอนสิ้นปีที่1กระแสเงินสดคือปี0ลบ
นั่งกินข้าวเย็นข้างนอกค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ อากาศดีมาก เป็นภูเขา ข้างๆนี้เป็นสนามกอล์ฟ ค่ะ สนามกอล์ฟ